ใช่ไหมคะ
บีเนาะค่ะ สั่วสิได้แต่ละเพลงค่ะ
แม่นจนเมื่อย
ค่ะ
เปลี่ยนอีกชุดที่สองเด้อนี่แตงโม
เพราะว่า
ค่ะ
บ่มี costume นะ ต้องอาศัยกันเอง
บัดนี้
สวัส
<laughs>
จ่อย
ดีครับผม
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเอฟ ซี สวัสดีแตงโมนะคะมื้อนี้แตงโมมาเก็บภาพสวยๆบรรยากาศเด้มื้อนี้แม่นบ่
ค่ะ ค่ะ แม่นค่ะแม่ครู
ค่ะ อันแม่ครูมาถ่าย เอ็ม วี เพลง เพลงหยังก็พ่อ
ค่ะ
อ่า ชุดใหม่ของสมจิตแม่หอมหอมหวนนะครับ <laughs> น้ำตา
ค่ะ ฝากค่ะ
เพื่อนเนี่ยมัน
หล่นบนขอบเตียง แล้วก็น้ำตาหล่นบนที่นอนครับ
ค่ะเทิงขอบเตียงเทิงที่นอนเนาะค่ะ
เออเข้ามาเลยไม่เป็นไรเออ
อ่า
<chuckles>
ทานไป
ค่ะ
เพราะว่าเอาเพลงเก่า กลอนลำเก่าของแม่ฮันนี่มา
ค่ะ
ค่ะมา
มาสืบสานใหม่ มาเก่าใหม่
ค่ะ
เออมาขัดเกลาใหม่นะคะ
เพื่อว่าบ่ให้แฟนเพลงแฟนหมอลำ
ปัดฝุ่นใหม่ก็ว่าได้เนาะ
ค่ะ
บ่ให้ลืมแม่ฮันนี่นะ
ค่ะค่ะ
นะคะยังอยู่ในดวงใจของ
เลย
ค่ะ
เลยตั้งชื่ออัลบัมชุดนี้ว่า คู่ขวัญสืบตำนาน
คือคู่ขวัญสืบตำนาน
คือ
แม่น
ค่ะ
คู่ขวัญสืบตำนานนะคะ
แม่น
ค่ะ
สืบตำนานเพลงเก่า
ค่ะ
เอามาเล่าใหม่
ยังสิมี มีอีกอยู่หลายเพลงอยู่ หนุ่มเหย้าสาวสั้น
ค่ะ
อ่า เรือนน้อยนางเมิน
ค่ะ เป็น
ขอแล้วไม่แต่ง
ค่ะ
วอนพี่มีรักเดียว แล้วก็วอนน้องมีรักเดียว แล้วก็ขอแล้วต้องแต่ง มันมีหลาย ๆ เพลงหลาย
ค่ะ
ๆกลอน
ค่ะมีหลาย
ที่ไล่มานี่แม่ครูกับอาจารย์สมจิตแม่นบ่ค่ะ ที่จะเป็นคนเลาะ ร้อง
แม่นครับ
อ๋อ ค่ะฝากด้วยเด้อค่ะเด้อ
เป็นเป็นอัลบัม
ค่ะ
ค่ะ
ฝากกดไลก์กดแชร์ค่ะ
รอติดตามแต่ว่าเดี๋ยวนี้มาถ่าย เอ็ม วี เพลงน้ำตาหล่นบนที่นอน
ค่ะ
ค่ะของแม่ครูพร้อมกับของอาจารย์สมจิต
น้ำตาหล่นบนขอบเตียง
ค่ะ แม่ครูหล่นหล่นบนที่นอนค่ะ
ร้องแพ้เด้
พ่อสมจิตเรา ล่มบน หล่นบนขอบเตียงเนาะค่ะ
แม่น
อันนี้ที่นอนอันนี้ขอบเตียง
ค่ะ ค่ะ
อันอันนี้อยู่ทางขอบอันนี้อยู่ทางขอบ
ว่าสิ <laughs> ว่าว่าสิฟ้าวไปเช็ดมันหล่นใส่ขอบเตียงก่อน <laughs>
ค่ะ <chuckles> อืม
บรรยากาศนะคะบรรยากาศที่
ค่ะ
ร้านอาหารอิหยังก็
ควาย
ควายควาย
ควาย
ไทย
ควายไทย
ควายไทยนะคะบรรยากาศดีมากอาหารก็อร่อยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อาหารก็แซ่บผู้ใดอยากมาก็มาได้เด้อค่ะเด้อ
ค่ะ อยู่ควายไทยค่ะ
มีน้ำตกพร้อม
ค่ะ
เออเดินเล่นชิลๆต้นไม้หลายเนาะค่ะ
ค่ะ
บรรยากาศดีเดี๋ยวแม่ครูก็จักหน่อยสิไปถ่าย เอ็มวี
ครับ
ให้เบิ่งเนาะค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตไปถ่าย
ค่ะ
เอ็ม วี ต่อครับ
ค่ะขอ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่
ขอบคุณฝากด้วยนะครับเด้อ
อนุญาตนะคะ
ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
ฝากค่ะ
ค่ะ
เขาเอ่ยองค์ปู่ผู้ศักดิ์สิทธิ์เคยเป่าแขนลำนำกัน เป็นคู่ขวัญถวายฟอน เมื่อนี้น้อ ง มีแต่เสียงนกแคนอายเอาน้ำมา ถวายท้าวเวสสุวรรณอันลือสื่อ หรือว่าขาดแต่แทนหรือว่าแน่นอแต่ฟ้า พลาย เอ่ยแม่นบ่มีบุญชาย นี่เอ่ยแม่นบ่ลายสายแน่นเพ โอ้โห น้อแฟน อาย เสียงแคนอายนี่เป่าแทนใจโอ้ยเมียผู้ใดมาคือใครแฟนเก่า ออกพรรษาอายกลับมานั่งเศร้า มือนี่อายกลับมาบ้านเฮา เมื่อได้ยินข่าวผู้สาวเก่าแต่งงาน
เสียงแคนแม่นผู้ใดน้อเป่าคิดถึงหนุ่มสาวเคยได้เว้าต่อกันวันเดือนผ่านนานนานเป็นปีแต่มาวันนี้หัวใจสะท้านหลายปีผ่านไม่ได้เจอกันเสียงแคนไผนั้นที่ลงลอยตาม คิดฮอดเด้เสียงแคนอายเป่าคิดฮอดผู้บ่าวคนเคยเว้าก่อนลาบัดนี้เหลือเพียงความหลังที่ยังฟังให้ได้คิดเป็นนา อายเอ้ยคงหมดวาสนาที่เราคุยพามากราบพระทุกวัน
จำคำมันน้องผัดมาลืมวันที่เคยเว้ากับพี่ลานางเอ้ยอายกลับมาที่นี่เสียงแค้นเศร้าเก่าใจ เป่าใส่ไผ่กะบอกคือใส่เจ้า ผูกหักสัมพันธ์บัดนี้มาอมทุกข์เป่าแค้นลายน้อยใจค่อยล่องลอยตามลมกลับมากราบก้มองค์ปู่เวสสุวรรณ มือนี้ลูกบ่มีเขา เสียงแค้นเศร้าเพราะผู้สาวแต่งงานถึงลูกเจ็บก็จะขอไว้วานผู้หญิงคนนั้นถ้ามีวาสนา
อายเอ้ยน้องก็คิดฮอดเจ้าเป็นเวรกรรมเก่าเราเคยสร้างมาชาตินี้คงหมดวาสนา ถึงได้เจอกันแต่มีวันล้างลาถ้ามีชาติหน้าเราคงได้คู่กัน
ฝันของอายถึงแม่นชีพมาลายมาขอไหวองค์ปอมกำยังนอจังว่าเว้นยังนอเฮ็ดให้มาพบพอแล้วดึงเจ้าห่างหนีเกิดชาตินี้ฮักไอ้บอสมหวังอายก็ยังมาหาเป่าแค้นวอนเจ้า
เอากราบลงสามทีถ้าชาติหน้ามีขอให้เราคู่กันปู่เอ๋ยหัวใจสถาน อายเอ๋ยเคยเป่าแคนวันนั้นท้าวเวสสุวรรณให้บันดาลห้า มี
เสียงแค้นอายองค์ท้าวเวสสุวรรณเคยได้ลำเป็นครูลำถวายปู่เจ้าแต่เข้าจื้อห่วมกัน ชาติหน้านั้นถ้าหากว่ามีจริงหญิงอยู่ในดวงใจ ให้ปู่โดน บันดาลด้วย
ค่ะ อาผ่านไปนะคะ เสียงแค้นแทนใจขอฝากไปนะคะ เอากดไปเบิ่งได้นะคะ ทางช่อง YouTube แม่ครูหอมหวนเทพรุ่งเรืองนะคะหลายผลงานก่อนล่ำนำมาฝากมาตอนนะคะสิเป็นของดีเมืองอุดร สาวอุดรว่อนปูนะคะหลายผลงานก่อนล่ำ อาบันนี้ยิ้มเอา
เอากุหลาบแดงมา
กุหลาบแดงของอาจารย์ ค่ะว่าเป็นอดีตลากเด้กุหลาบแดงเดี๋ยวเอาเศร้าไปกันค่ะ ถึงมีอาการไอจักหน่อยนะคะ ไอเริ่มยู่ว่าอาจารย์ <laughs> อากาศเปลี่ยนนะคะ อุดรธานีรอพี่กลับมาให้ไปอยู่แดนไกลห่างตาลืมสาวนาเฝ้าคอยน้อยใจหรือว่าอ้ายมีคนเคียงคู่ทิ้งให้น้องอยู่เปล่าเปลี่ยวเดียวได้ผู้บ่น้อคนคอยน้อยใจรออีกเมื่อไหร่อายจะกลับอุดร มาวันตานบนบ้านองค์ปูมาวันตานบนบ้านองค์ปูขอให้เขารับรู้ขึ้นบ้านเจ้าหลังลูกนี่ตั้งตาต่อระวันขอให้ดลบันดาลลูกมาวันเบา องค์ปู่เห็นใจลูกที่สาวอุดรธานีคนนี้อกตรมโดยว่าเหตุลูกหลงคารมผู้ชายปากหวานคนนั้นสัญญา มาค่อยทาเขาสิกลับขึ้นมามาวอนเบาเจ้าปู่เหตุและผลผู้คงรับรู้ว่านางน้องหักแหงคนบ่แรงให้อายสาวขึ้นมาคนบ่แรงให้อายสาวขึ้นมาหูว่าคนค่อยหาจังได้มาวนตาลให้สาวคืนอุดรเด้อ
ขอเสียงคนสิรวยได้แล้ว
ค่ะสาวอุดรวอนปู่นะคะ
ขอบคุณครับ สุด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 
อ่าผ่านไปนะคะ
อ่า
เอายกบักไงหนึ่งนะคะ เอาวันนี้ คือสิแมนในทีมงานนะคะเนาะ ค่ะตามสบายเด้อค่ะเด้อผู้ใดสิขึ้นมาลองได้ <laughs> ลองได้นะคะ
ผู้ใดสิมาม่วนไทยขึ้นมาเด้อบาดนี้
อ่า เอามาปิดท้ายรายการ
อ่าผมสมจิตกาพ่อแม่ครูหอมหวนของสวัสดิจากพี่น้องไป
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณทั้งอาจารย์ต้อมเด้อแล้วก็ คณะกรรมการผู้จัดงานทุกๆท่านก็แล้วกันให้โอกาสผมสมจิตบ่อทองพร้อมแม่ครูหอมหวนเทพรุ่งเรื่องนะครับได้มาฝากอัลบั้มชุดใหม่นำ ฝากไว้แน่บ่ว่าก่อนล่ำชุดใดออกมาเป็นหลักแฟนเพลงก็ติดตามได้กันแล้วกันครับขอบคุณหลายๆครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวดสวดนะครับให้ อาจารย์สมจิตบ่อทองและก็แม่ครู่หอมหวนเทพลุงเรื่องเฮ้านะครับเพื่อให้การสนับสนุนบ่ได้จ้างมาได้ พี่น้องบ่ได้จ้างมา เพิ่นมาซอยเพิ่นเป็น สมาชิกในนามตรชนะครับองค์การตรวจสอบอำนาจรัฐแห่งชาตินะครับแล้วก็อยู่ในสมาชิก สภาเครือข่ายทางวัฒนธรรมพุทธสถานลานธรรมเจดีย์ศรีสร้างแป้นในครั้งนี้นะครับก็ขอขอบบุญขอบคุณครับขอบคุณท่านพ่อกำนันเฮาหลายๆโอ้ยมาอยู่น้ำลูกน้ำหลานจนว่าแล้วจบงานเนาะ ขอบคุณทางผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ทางฝ่ายปกครองของเฮาทุกๆท่านนะครับที่มาให้เกียรติร่วมงานนะครับในงานพิธีสู่ขวัญเข่าบุญคุณล้านนะครับประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในครั้งนี้นะครับ ปีนี้เอาซ้ำนี่นะครับปีที่สามนะครับปีหน้าเอาใหญ่กว่าเก่าเนาะ ปีหน้าเอาใหญ่กว่าเก่าเอาเวทีจักสิบเมตร ลำโพงเครื่องเสียงใหญ่ดนตรีสดว่าสันท่านอาจารย์สมจิตเพิ่นว่าเออเดี๋ยวปีนี้หางบหลายๆก่อน